Oliva Cafe คาเฟ่น้องใหม่สไตล์ยุโรปย่านปทุมธานี บรรยากาศดีให้ feel อบอุ่นเหล่า cafe hopper อย่าลืมมาเช็คอินกันนะคะ
I need you, need you.
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเกลในรายการ Check In Check In วันนี้นะคะ เกลพาทุกคนมาที่ Oliva Cafe ค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์ยุโรปนะคะ การตกแต่งก็คือน่ารักมาก ซึ่งตัวเนี้ยเป็นคาเฟ่น้องใหม่ย่านปทุมธานีค่ะ จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ
So take a good look. Oh, you see my smile. Yeah, baby, take a good look. Oh, you see my smile. Look a little bit closer. Ooh, yeah, you see my smile. I need you, need you. I need you, need you.
Signature ของร้านนี้นะคะก็คือนี่เลยค่ะทุกคน ต้น olive หรือต้นมะกอกที่มีอายุมากกว่า 200 ปี ใครมาที่เนี่ยอย่าลืมมาถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่นะคะ
I need you, need you.
ตอนนี้เกลก็เข้ามาข้างในร้านแล้วนะคะ คือวันที่เรามาถ่ายทำกันเนี่ย ตอนเนี้ยฝนข้างนอกตกหนักมาก แต่ว่าใครที่มาวันที่ฝนตกอ่ะไม่ต้องเศร้าใจไปนะคะ เพราะว่าในร้านเนี่ยเขาตกแต่งสไตล์ homey ก็คือเป็นแบบอบอุ่นมากๆ มาที่นี่ยังไงอ่ะได้รูปกลับไปแน่นอนค่ะ หลังจากถ่ายรูปจนได้รูปจนแบบหนำใจแล้วก็ถึงเวลามาเติมพลังด้วยของหวานเลยค่ะ เริ่มด้วยที่ Lotus Biscoff Cheesecake Macadamia Coffee Cake Orange Cake แล้วก็ Salted Caramel Coffee ค่ะ ชิมอันไหนกันดีนะ ชิมอันนี้ดีกว่า น่ากินเวอร์ ครีมเขาอะไม่เลี่ยนแล้วก็ตัวเค้กอะค่ะ นุ่มมาก มันจะแบบมีกลิ่นลอยแบบขึ้นจมูกเลยด้วยค่ะ แล้วก็อันเนี้ยใครที่ไม่ทานหวานอะกินได้นะ มันไม่ได้หวานจนเกินไปอะมาที่ตัวนี้บ้างดีกว่า Lotus Biscoff Cheesecake นะคะ อันเนี้ยใครสายขนมหวานจะต้องชอบค่ะ เพราะว่าตัวคุกกี้โลตัสอันเนี้ยมันจะเป็นแบบหวานๆชีสเค้กเขาอะค่ะ มีความแบบเปรี้ยวตัดเลี่ยนนิดนึง แต่ว่าโดยรวมพอกินด้วยกันแล้วว่ามันก็คืออร่อยกลมกล่อมหวานกำลังดี มาต่อที่อันนี้เลย เป็นเค้กส้ม ส้มหอมมากค่ะ ตัวเนื้อ มันเหมือนว่ามันจะแบบฟูๆ แล้วก็พอ กัดเข้าไปในปากอะมันจะแบบละมุนละมุน ไหนมาดูเมนู signature สิ Salted Caramel Coffee นะคะ ฟองนมเขานะคะนุ่มกำลังดี แล้วก็ตอนนี้มันจะเป็นถั่วทุกคนคือไม่ค่อยเห็นร้านไหนทำนะ โดยรวมแล้วอ่ะรสชาติก็คือกลมกล่อมมาก ใครที่ไม่ชอบกินกาแฟเข้มๆแต่อยากกินกาแฟน่าจะชอบค่ะ อร่อยเลิศ ถามว่าชอบอันไหนมากสุดอะชอบเค้กส้มแล้วก็ตัวแมคคาเดเมียค่ะ เพราะว่ามันแบบ มีความเป็น signature ที่ถ้าไปร้านอื่นอะหาไม่ได้แน่นอน สดชื่นเวอร์ วันนี้เกลก็พาทุกคนมาที่ร้าน Oliva Cafe นะคะ เป็นร้านที่อบอวลไปด้วยแบบความเป็นยุโรปนะ แล้วก็เป็นแบบสไตล์ homey homey ใครมาที่เนี่ยได้รูปกลับไปเป็นร้อยรูปแน่นอนเลยค่ะ นอกจากมุมถ่ายรูปจะเยอะแล้วเบเกอรี่ที่นี่เขาก็ดีมากๆเลยค่ะทุกคนสำหรับวันนี้หมดเวลาของเกลแล้ว เราพบกับเกลได้ใหม่ในรายการ Check In ทางช่อง RUSH Stories ใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เกลนะคะ บ๊ายบาย